สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มอียิปต์นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรดินในทวีปแอฟริกาค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังค่ะ เปิดมาด้วยคำถามก่อนเริ่มที่จะไปรับฟังการอธิบายของกลุ่มเรานะคะ คำถามก่อนเริ่มของเราก็คือ ทรัพยากรดินในทวีปแอฟริกามีภัยพิบัติตรงกับข้อใด สามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อค่ะ ข้อกอดินถล่ม ขอหิมะถล่ม คอมีพายุเฮอริเคน งอมีภูเขาไฟระเบิดขนาดมหึมาค่ะ
แหล่งทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ หนึ่ง ลุ่มแม่น้ำไนล์ มีดินตะกอนทับถมเหมาะแก่การเพาะปลูก เช่น ข้าวสาลี สอง ลุ่มแม่น้ำไนเจอร์ ดินตะกอนอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้น เหมาะแก่การปลูกข้าว สาม บริเวณเกรทริฟต์วัลลีย์ เป็นดินภูเขาไฟอุดมไปด้วยแร่ธาตุ สี่ ลุ่มแม่น้ำคองโก มีดินร่วนตะกอนบางส่วน ตามลุ่มแม่น้ำเหมาะแก่การปลูก เช่น มันสำปะหลัง ห้า บริเวณไฮเวย์ เป็นดินหญ้าสะวันนาและดินร่วนปนดินดำ เหมาะกับพืชไร่ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นอาชีพนะคะ อย่างเช่นเกษตรกรคือจะปลูกพืชไร่พืชสวนพืชเศรษฐกิจค่ะ เช่นข้าวโพดข้าวฟ่างค่ะ คนเลี้ยงสัตว์ก็จะเลี้ยงวัวแพะแกะและอูฐค่ะ นักวิจัยหรือว่าเจ้าหน้าที่ดินนะคะจะศึกษาและอนุรักษ์ดินแล้วก็ป้องกันการพังทลายของดินค่ะ ส่วนเจ้าหน้าที่พัฒนาชนบทก็คือจะใช้ดินอย่างยั่งยืน
ประชากร คือกลุ่มคนที่อาศัยอยู่และประกอบอาชีพโดยตรงเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากดิน เช่น เกษตรกร ปลูกพืชอาหาร เช่น ข้าวโพด และข้าว ส่วนพืชเศรษฐกิจ เช่น กาแฟและอ้อย คนเลี้ยงสัตว์ใช้ที่ดินเลี้ยงวัว แพะ แกะ และอูฐ ชนพื้นเมืองเร่ร่อน เช่น ชาวมาไซ ทูอาเร็ก ที่อพยพตามแหล่งหญ้าและแหล่งน้ำ ชุมชนที่พึ่งพาดิน ใช้ดินทำอิฐ เครื่องปั้น และการก่อสร้างที่ท้องถิ่น นักวิจัยหรือเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดิน คือกลุ่มคนที่ทำงานอนุรักษ์ดินและป้องกันการเสื่อมโทรมค่ะ
ปัญหาสิ่งแวดล้อม หนึ่ง การขาดแคลนน้ำและภัยแล้งเกิดขึ้นมากบริเวณทะเลทราย สอง การเสื่อมโทรมของดิน เนื่องจากการใช้ดินเกินขีดจำกัด สาม การบุกรุกพื้นที่ป่า สี่ การชะล้างพังทลายของดิน เช่น เกิดจากฝนตกหนัก ห้า ความเค็มของดิน เกิดจากเกลือที่สะสมในดินค่ะ การป้องกัน เช่น ฟื้นฟูและปลูกป่าเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยยึดหน้าดิน สอง จัดการพื้นที่ให้เหมาะสมและไม่บุกรุกป่า สาม เกษตรยั่งยืน ปลูกโดยการปลูกพืชหมุนเวียนและการทำเกษตรขั้นบันได โดยฟื้นฟูหน้าดิน เพิ่มปุ๋ยอินทรีย์ และปลูกพืชที่ช่วยบำรุงดิน ควบคุมการกัดเซาะ สร้างแนวป้องกันตามธรรมชาติ ทำระบบชลประทาน ใช้เทคนิคการใช้น้ำให้มีประสิทธิภาพค่ะ
ภัยพิบัติ หนึ่ง การพังทลายของดิน เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่า การทำเกษตรเกินกำลัง สอง ภัยแล้ง ดินแตกระแหง เพาะปลูกไม่ได้ ส่งผลต่อความมั่นคงทางอาหาร สาม น้ำท่วม ตะกอนทับถม ทำลายหน้าดินและพื้นที่เพาะปลูก
ชนเผ่าบุชเมน กลุ่มบุชเมนเป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิมของแถบแอฟริกาใต้ตอนใต้ รูปร่างจะค่อนข้างเตี้ยและผอมบาง ผิวสีออกน้ำตาลอ่อนหรือเหลืองทอง ใบหน้ามีโหนกแก้มสูง จมูกแบนเล็ก ปลายมน ดวงตาเรียวเล็ก เส้นผมดำหยิกเป็นปมเล็ก ๆ อายุผิว ผิวมักจะมีรอยย่นค่อนข้างชัดแม้ในวัยหนุ่มสาว เครื่องแต่งกายจะใช้แบบดั้งเดิม โดยใช้กวางหรือหนังสัตว์ป่ามาทำเป็นคลุมผ้าคลุมหรือผ้ากันเอว และประดับด้วยลูกปัดจากเปลือกไข่นกกระจอกเทศค่ะ อาชีพดั้งเดิมของกลุ่มบุชเมนส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการวิถีชีวิตเร่ร่อนของและการพึ่งพาอาศัยทรัพยากรธรรมชาติ อาชีพหลักจะเป็นการล่าสัตว์ เก็บของป่า ตกปลา ทำเครื่องมือและอาวุธ และทำงานศิลปะหรือเครื่องประดับค่ะ ในปัจจุบันบางส่วนหันมาทำงานด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เช่น นำเที่ยว บางกลุ่มทำงานรับจ้างในฟาร์มและเหมืองค่ะ
ต่อไปจะเป็นภาษาค่ะ ชาวบุชแมนมีภาษากลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าภาษาคลิกค่ะ ซึ่งมีเสียงพิเศษคือเสียงปะทุหรือว่าคลิกที่เกิดจากการดีดลิ้นค่ะ ซึ่งจะจัดอยู่ในตระกูลภาษาคอยซานค่ะ บางกลุ่มที่อยู่ใกล้ชุมชนบันตูหรือยุโรปก็พูดภาษาอื่นร่วมด้วย เช่น เซตสวานาหรือภาษาอังกฤษค่ะ วัฒนธรรมของกลุ่มบุชเมนมีเอกลักษณ์มาก เพราะเป็นหนึ่งในชนพื้นเมืองที่คงวิถีชีวิตดั้งเดิมไว้ได้นานที่สุดในแอฟริกาใต้ หนึ่ง วิถีชีวิต ใช้ชีวิตแบบเร่ร่อนตามฤดูกาล เคลื่อนย้ายตามแหล่งน้ำและอาหาร พึ่งพาการล่าสัตว์เก็บของป่าเป็นหลัก อยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มเล็ก ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ คน สอง การแต่งกาย ใช้หนังสัตว์ เช่น กวาง ละมั่ง ทำเป็นเสื้อคลุม และผ้ากันเอว ประดับด้วยลูกปัดจากเปลือกไข่นกกระจอกเทศ และเครื่องประดับจากกระดูกหรือเมล็ดพืช สาม ศิลปะ มีชื่อเสียงเรื่องภาพเขียนสีบนผนังหิน และภาพแกะสลักหิน เนื้อหามักเกี่ยวกับการล่าสัตว์ พิธีกรรม และสัตว์ป่า ใช้สีจากหินแร่ เช่น โอเกอร์แดง และถ่านค่ะ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านที่ฟังการนำเสนอของกลุ่มเราค่ะ ขอขอบคุณค่ะ